สิงคโปร์หลังจากที่เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็มีการเปิดรับเรื่องของการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจตอนนี้เริ่มฟื้นตัวครับแต่รัฐบาลสิงคโปร์มองว่าภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะภาคประชาชนภาคครัวเรือนตอนนี้เจอผลกระทบหนักมากจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็เลยเป็นที่มาของการแจกเงินครับและให้มากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียวโอ้นี่น่าสนใจมากมาติดตามครับ เว็บไซต์ข่าวของ Channel News Asia รายงานนะครับบอกว่าชาวสิงคโปร์ หนึ่งล้านห้าแสน คนจะได้รับเงินสดสูงสุดรายละประมาณ เจ็ดร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้โดยโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาพรวมทั้งหมดงบประมาณอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการประกาศออกมาในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ ภายใต้โครงการบรรเทาทุกข์ทางเศรษฐกิจนี้รัฐบาลสิงคโปร์ต้องการช่วยเหลือครัวเรือนและธุรกิจขนาดเล็กครับโดยเฉพาะบุคคลที่มีรายได้ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สิงคโปร์จะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับอันนี้คิดเป็นเม็ดเงินอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนถ้าเป็นคนขับรถแท็กซี่หรือว่าคนขับรถส่งของที่ได้รับผลกระทบจากภาวะราคาน้ำมันสูงก็จะรับเงินสดนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สามร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ครับ ในขณะเดียวกันชาวสิงคโปร์ทุกครัวเรือนจะได้รับเงินช่วยเหลือด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานมูลค่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ไม่ใช่แค่นี้นะครับรัฐบาลจะให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ผู้ที่ผลิตอาหารซึ่งเป็นธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางรวมไปถึงผู้ค้าปลีกที่ใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานอันนี้ก็จะได้แรงสนับสนุนเพิ่มเติมด้วย ไม่ใช่แค่นี้ครับจัดหนักมากๆสำหรับตัวมาตรการต่างๆกลุ่มชายชรานะฮะที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่มีประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนจะได้รับเงินเครดิต สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพบัญชีรักษาพยาบาลในเดือนสิงหาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เขาก็พยายามที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับมอบเงินสดให้ไปจับจ่ายใช้สอยและคาดหวังว่าเศรษฐกิจก็คงจะฟื้นตัวได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ